ครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโก ในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกซึ่งตรงกับวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่หกแห่งโมร็อกโกกรุงราบัตในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของราชอาณาจักรโมร็อกโก หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพอันใกล้ชิดและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียซึ่งตรงกับวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลลาเรยาตุดดีนอัลมุสตาฟาบิลลาชาอิบนีอัลมะฮูมสุลต่านฮัจญีอามัดชาอัลมุสตาอีนบิลละ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่สิบหกกรุงกัวลาลัมเปอร์ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย หม่อมฉันเชื่ออย่างยิ่งว่ามาเลเซียและประเทศไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดจะยังมีมิตรภาพอันมั่นคงซึ่งจะเป็นพลังอันไม่สิ้นสุดในการผนึกกำลังของเราเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านของทั้งสองประเทศต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดศรีสะเกษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรที่โรงเรียนโพสีวิทยาวัดบ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพสีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ หนึ่งทับห้าสิบเก้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์มีหน่วยงานร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้งอาทิสำนักงานกปร.
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมชลประทาน กรมอนามัย กรมควบคุมโรค กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์
โรงเรียนโพธิ์ศรีวิทยา
และโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่สอง วัดบ้านโดด ตำบลโดดอำเภอโพ
โอกาสนี้พระครูประสิทธิคุณวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนโพสีวิทยากราบบังคมทูลถวายรายงานข้อมูลพื้นฐานและผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ พระครูสุจิตโพธาลังการ เจ้าอาวาสวัดบ้านโดด และเจ้าคณะอำเภอโพศรีสุวรรณคิดพัฒนาวัดบ้านโดดให้เจริญก้าวหน้า เป็นสถานที่ให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาเมื่อแรกตั้งใช้อาคารเรียนชั่วคราวจัดการเรียนการสอน ต่อมาได้ใช้อาคารเรียนร่วมกับโรงเรียนเทพมงคลวิทยานุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงรับโรงเรียนแห่งนี้ไว้ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสามเณรนักเรียนจำนวน หกสิบเจ็ด รูป การดำเนินงานที่ผ่านมาได้รับการรับรองมาตรฐานอยู่ในระดับดี จากสำนักรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชนรอบที่ สาม ส่วนผลการศึกษาที่ผ่านมามีพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับ สำหรับการจัดการน้ำ กรมชลประทานได้ขุดลอกสระน้ำ ติดตั้งเครื่องกรองน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำเย็น คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ด้านโรงครัวมีพระราชดำริให้ดูแลเรื่องการทำความสะอาด เก็บวางภาชนะ เครื่องใช้ต่างๆให้เป็นระบบมีระเบียบ เวลาประกอบอาหารให้ระมัดระวังเรื่องความสะอาด เพื่อให้วัดเป็นแบบอย่างด้านสุขอนามัยที่ดี โอกาสนี้มูลนิธิฮาลนามซิงฮาบันสกอร์สัจเทพ กราบบังคมทูลรายงานการก่อสร้างโรงครัวพร้อมที่ฉันภัตตาหารสำหรับสามเณรนักเรียน โรงเรียนกันทรลักษณ์ธรรมวิทย์ ซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งชื่นชมที่ช่วยทำบุญกุศล สร้างคุณประโยชน์มาโดยตลอด ด้านโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาไทย มีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
ชีวิตประจำวัน มีสมรรถนะการสื่อสอนทางวิทยาศาสตร์
ช่วยจัดหลักสูตรการเรียนรู้
และสมรรถนะการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร
เพื่อให้เกิดสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้
โดยวางแผน
ทำให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้อ่านออกเขียนได้
สาม นันทนาการทั้งสามสาขาวิชาศึกษาบริบทของโรงเรียน
และมีทักษะพื้นฐานทางอาชีพ
และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูผู้สอนในโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ที่ผ่านมาได้ประชุมวางแผนร่วมกัน เพื่อเสนอแนวทางจัดการเรียนรู้ อบรมออนไลน์แก่ครูตามศาสตร์สาขาวิชา ให้มีความรู้และทักษะพื้นฐานการสอน ใช้นวัตกรรมเชิงรุก ช่วยคิดวิเคราะห์ ในการนี้มีพระราชดำริให้เตรียมหาแนวทางส่งเสริมการเรียนการสอน รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ให้ดูสื่อการเรียนการสอนที่พระอาจารย์
ทดลองใช้สมาร์ททีวีและเทคโนโลยีต่างๆที่จำเป็น
พระอาจารย์ก็จะ
ให้สามเณรนักเรียนและเด็กๆในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ทักษะ เพิ่ม เรื่องของทางขยะ
จะได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ต่อไป ที่ห้องสาธิตการสอนวิชาภาษาบาลี ชั้นประโยค หนึ่งถึงสอง ใช้สื่อการสอนที่ได้รับพระราชทาน เรียนคู่กับหนังสือบาลี มีพระอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติม เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาบาลีเบื้องสูงต่อไป มีสามเณรนักเรียนในพระราชานุเคราะห์หกรูป สนใจศึกษาเล่าเรียน และจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เสริมสร้างทักษะด้านกิจกรรมสหกรณ์ มีสหกรณ์ร้านค้า จำแนกสินค้าเป็นหมวดหมู่เช่น เครื่องครัว ของใช้ส่วนตัว และงานฝีมือ การสหกรณ์เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าสามเณรนักเรียนมีความรู้จะเป็นประโยชน์ สามารถเทศให้ความรู้ผู้คนต่อไปได้ หากลาสิกขาออกไปก็จะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมห้องพยาบาล พบสามเณรนักเรียนมีภาวะโลหิตจาง มีพระราชดำริให้ตรวจหาสาเหตุเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด รวมทั้งดูแลเรื่องอาหาร จัดหาผักใบเขียว ตับ และอาหารเสริมเพิ่มเติม กิจกรรมห้องสมุด มีระบบอินเทอร์เน็ต และคอมพิวเตอร์ใช้สืบค้นข้อมูล มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เล่าเรื่องจากหนังสือ นำหนังสือที่ตนเองสนใจมาเล่าให้สามเณรนักเรียนฟัง มีภาพประกอบเป็นการกระตุ้นให้เกิดความสนใจ อยากอ่านหนังสือเล่มนั้นมากขึ้น กิจกรรมหนังสือมะเฟือง สรุปใจความสำคัญจากหนังสือที่อ่าน เขียนลงบนกระดาษ และประดิษฐ์เป็นหนังสือมะเฟือง มีพระราชดำริให้จัดหาหนังสือเพิ่มเติมเพื่อการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำเป็นต้องคิดหาวิธีจัดการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาได้ต่อเนื่อง สามเณรนักเรียนยังร่วมกันนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว ช่วยเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอัตโนมัติ สาธิตการทำธงใยแมงมุมใช้ในงานบุญต่างๆ ทำอาสนะจากผ้าที่ชาวบ้านนำมาถวายวัด และทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า ช่วยเพิ่มมูลค่าสิ่งของที่มีอยู่ในชุมชน เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราโชวาท ให้ทุกคนร่วมมือกัน แบ่งปันความรู้ และพยายามทดลองคิดหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ
ก็ หวังว่า ทุกๆคนจะร่วมมือกันอย่างทางตามโรงเรียนก็ ที่ที่ใน โครงการที่ทำเอาไว้ก็คือให้ โรงเรียนมีอะไรก็ไปแบ่งปันกับทางชุมชน แล้วก็ชุมชนมีความรู้อะไรก็มาสอน ให้แก่โรงเรียนให้แก่ สามเณรเพื่อที่จะได้ต่อไปก็เป็นหลักในการที่จะประกอบอาชีพ ต่อไปไม่ว่าเขาจะ ถ้าอยู่ใน สมณเพศต่อก็ได้ เรื่องโปรดญาติโยมให้ความรู้ญาติโยมได้ ถ้า ลาสิกขาไปก็สามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง ตนเองได้ แล้วก็ไปเรียนต่อในขั้นสูงได้ ก็ต้อง ตอนนี้ก็จะต้องช่วยกันทุกฝ่าย หรือว่าใครที่อยากได้ความรู้มาดูที่โรงเรียน ดูทั้งดูหนังสือดูศึกษาด้านธรรมะ ศึกษา ด้านวิชาการต่างๆ ที่ เรื่องอ่านเขียนภาษา นั้นสำคัญที่สุด ถ้าเราหาความ อ่านเขียนจะทำให้เราศึกษาหาความรู้ได้ ก็อาจจะเปิดแจกห้องสมุดในชาวบ้านหรือว่า คน หรือก็จะจะมา ศึกษาได้ แต่ตอนนี้ใครเข้าใครออกก็จะต้อง ระวังกว่าปกติ ก็ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ขอให้ท่านมี ความสุขและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบต่อไป
เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุม ส่งติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญวัดบ้านโนนคูนวิทยา ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ ครั้งที่ หนึ่งทับหกสิบ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีหน่วยงานร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้ง แปด หน่วยงาน พระครูวิโรจน์กัลยาณกิจ เจ้าอาวาสวัดหนองสำราญ จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมแห่งนี้ขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ควบคู่แผนกธรรมและแผนกบาลี เมื่อแรกเปิดทำการสอนใช้กุฏิและศาลาการเปรียญเป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับโรงเรียนแห่งนี้ไว้ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ปัจจุบันมีพระครูวิโรจน์กัลยาณกิจ เจ้าอาวาสวัดหนองสำราญเป็นผู้จัดการโรงเรียน มีพระครูวิจิตรธรรมานนท์ รองเจ้าคณะอำเภอโนนคูน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีสามเณรนักเรียน เจ็ดสิบห้า รูป ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้จัดการเรียนการสอนแบบแจกเอกสาร แบบฝึกหัด ไปยังวัดที่สามเณรพักอาศัย ติดตั้งโทรทัศน์ที่ได้รับพระราชทาน พร้อมเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม กระจายตามวัดที่สามเณรพำนัก เพื่อใช้จัดการเรียนการสอนลดความเสี่ยง และเพื่อให้การศึกษาไม่หยุดชะงัก
ปัญหาและอุปสรรคและความต้องการของโรงเรียน
โรงเรียนยังขาดอาคารเรียนถาวร ทุกวันนี้ใช้ศาลาการเปรียญเป็นที่จัดการเรียนการสอนชั่วคราว
หนึ่ง ขาดอาคารเรียนถาวร สองปัญหาน้ำบริโภคอุปโภคทางโรงเรียนใช้น้ำถังในการบริโภคเพียงพอตลอดปี
นอกจากนี้ ยังประสบปัญหาด้านแหล่งน้ำ ต้องซื้อน้ำถังบริโภคและใช้น้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคแต่ไม่ผ่านการกรอง
โดยโรงเรียนเสียค่าใช้จ่ายสองร้อยสิบบาทเฉลี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อปี
ในการนี้กรมชลประทานเป็นหน่วยงานรับสนองพระราชดำริ
น้ำบาดาลใช้ในการอุป
จัดหาน้ำให้แก่โรงเรียน ขุดลอกสระน้ำเดิมให้มีความจุเพิ่มขึ้น ติดตั้งเครื่องกรองน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำเย็น คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับการจัดหาน้ำให้แก่หมู่บ้านใกล้เคียง มีแนวทางขุดลอกลำห้วยเจิก พร้อมก่อสร้างฝายขุดลอกหนองมะเกลือ พร้อมปรับปรุงอาคารบังคับน้ำ เมื่อแล้วเสร็จชุมชนจะมีน้ำพอใช้ตลอดทั้งปี วันนี้มีการสาธิตการสอนวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ใช้การสอนแบบเชิงรุก ผ่านกิจกรรมบัตรคำภาษา ช่วยฝึกให้สามเณรนักเรียนอ่านออกเสียงได้ชัดเจน เขียนสะกดคำได้ตรงตามมาตรา สาธิตการสอนวิชาธรรมวิภาค นักธรรมชั้นตรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นการฝึกเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมชั้นตรี อธิบายความสุภาษิตทางธรรมให้กระจ่างแจ้ง จากกิจกรรมที่สามเณรได้ฝึกอยู่เสมอนี้ จะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่สำคัญในการไปสอบนักธรรมในสนามจริงได้ นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ที่ห้องพยาบาลมีเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการคอยตรวจสุขภาพ เฝ้าระวังโรคติดต่อ และส่งเสริมสุขภาพอนามัยสามเณรนักเรียน และคนในชุมชนอยู่เสมอ หากพบผู้เจ็บป่วยจะทำการรักษาตามอาการ กิจกรรมห้องสมุดมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเช่น การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต การทำหนังสือ pop-up มีกศน.และมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษช่วยจัดกิจกรรมออกค่าย ส่งเสริมการอ่าน ช่วยจัดระบบหมวดหมู่หนังสือ และจัดหาหนังสืออ่านเล่นเพิ่มเติม รวมถึงจัดหาคอมพิวเตอร์มีไว้เพิ่มขึ้น การประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน สามารถจัดโรงครัวสะอาดถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ได้จัดสถานที่ให้สามเณรนั่งฉันแบบเว้นระยะห่าง เป็นตัวอย่างให้แก่โรงเรียนอื่นๆได้ สามเณรนักเรียนมีสุขภาพอนามัยดี กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนเป็นเรื่องที่ต้องฝึกหัดทำตั้งแต่เด็กๆ เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะได้ปฏิบัติงานได้ เป็นการฝึกทำงานร่วมกันสร้างความสามัคคี ทำบัญชีส่วนตัว บัญชีครัวเรือน จะได้รู้ว่าได้เงินเท่าไหร่ ใช้เงินไปเท่าไหร่ รู้จักประหยัด เป็นพระเณรจะได้เทศให้ความรู้ประชาชนต่อไปได้ด้วย กิจกรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่น กิจกรรมการเทศแหล่ทำนองอีสาน มีปราชญ์ชาวบ้านสอนทำพานบายสีจากวัสดุธรรมชาติเช่น ใบตอง ดอกไม้สด สามเณรนักเรียนสามารถทำพานบายสีได้สวยงาม ตรงตามรูปแบบประเพณีท้องถิ่น การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติจากต้นราชพฤกษ์ ย้อมแล้วตัดเย็บเป็นผ้าลำลองใช้ภายในวัด ส่วนกิจกรรมการงานอาชีพ สอนทำปุ๋ยหมักจากมูลม้าที่อาศัยอยู่ภายในวัดมากกว่าสิบตัว ปุ๋ยหมักมูลม้าจะใช้ในแปลงปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ของวัด และส่งจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสามเณรมาโดยตลอด สำหรับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาไว้ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริจำนวนเก้าโรงเรียนทุกโรงเรียนสามารถดำเนินงานพัฒนาศักยภาพได้อย่างสมดุลทั้งในด้านพุทธิศึกษาจริยศึกษาหัตถศึกษาและพละศึกษาเกิดกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติภาคภูมิใจในความเป็นไทยและมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ทุกคนพยายามศึกษาหาความรู้และสร้างเสริมทักษะเพิ่มเติมอยู่ตลอด และสร้างเสริมทักษะเพิ่มเติมอยู่เสมอทั้งทางโลกและทางธรรม
ทุกท่านตอนนี้ก็ ต้องนอกจาก สร้าง ความรู้ความสามารถของแต่ละคนซึ่งจะต้อง จะต้องมี หลายอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมากว่าที่เคยทำ เรื่อง เรื่องงานที่ อย่างงานอาชีพงาน เกษตรงานแล้วก็ความรู้ ใน เรื่อง หนังสือหนังหาก็ต้องหรือว่าทาง อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์นี่ ก็เป็นความรู้ที่ ต้องเพิ่มขึ้นมา ก็หวังว่าคงจะต้องปรับตัวให้ได้กับอีกอย่างนึงคือความรู้ในเรื่องสุขภาพอนามัยให้ รักษาตัวเองให้แข็งแรงห่างภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บที่ ก็จะมาโจมตีเราได้ ทุกเวลา ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์และมีพระราชานุมัติพระราชทานแก่โรงพยาบาลแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เครื่องใน แปดสิบหก โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศ ซึ่งเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจน และเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ได้พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลชุมพรจังหวัดชุมพรจำนวนหนึ่งเครื่อง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า แปด หรือหมายเลข ศูนย์ หก สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด หก แปด หรือหมายเลข ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า หก เจ็ด สี่ เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจน ส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชัยพัฒน์ สิบเก้า หรือ อีเมล address gift donate at gmail dot com หรือทางไปรษณีย์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สองศูนย์หนึ่งสอง ซอยอรุณอมรินทร์ สามสิบหก ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัด กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบถุงยางชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตากจากอิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งเกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร ในวันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานผู้แทนในการรับมอบและนำถุงยางชีพพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน ยี่สิบห้า รูปและมอบผู้แทนชุมชนเพื่อนำส่งต่อยังผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้จำนวน ห้าร้อย ชุด นำความปลื้มปิติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก พื้นที่อำเภอแม่ระมาดเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสองช่วงช่วงแรกวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่ง ตำบล สี่ หมู่บ้าน ช่วงที่สองวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า ตำบล สามสิบสี่ หมู่บ้าน ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากกัดเซาะถนนสะพานท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรเป็นจำนวนมาก ประกอบกับน้ำจากแม่น้ำเมยหนุนสูงเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนราษฎรต้องขนย้ายสิ่งของและอพยพราษฎรขึ้นที่สูงจึงได้ตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่ว่าการอำเภอแม่ระมาด โดยได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งนี้อย่างเร่งด่วนแล้ว และวันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยอาหารปรุงสุกพร้อมทานมูลนิธิได้จัดสรรคัดสรรจากร้านค้าอาหารเล็กๆบริเวณพื้นที่รอบที่ทำการมูลนิธิที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ปัจจุบันมูลนิธิได้ช่วยเหลือสนับสนุนสั่งอาหารปรุงสุกพร้อมทานกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้าวันละสองมื้อมื้อละ สองพัน กล่องนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันสามารถบริจาคสมทบทุนมูลนิธิโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation ได้ทุกธนาคาร หรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสอบถามเพิ่มเติมโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สี่ หก ห้า สี่ หก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ